ไม่เคยเลยที่จะชนะใจของเธอทำอย่างไรก็แพ้เขาในใจเธอเพราะตัวฉันมันไม่ใช่คนที่อยากเจอเธอมีเขาอยู่เสมอถึงแม้เขาจะไม่สนใจ
อยากครั้งหนึ่งผ่านมานานแสนนานเป็นนิทานกล่าวขานเป็นตำนานให้ทุกคนได้จดจำเรื่องของเรื่องก็คงมีอยู่ว่าพระยายักษ์คือตัวข้าน่าเกรงขามใครเห็นก็ประวัติขันคามพยายามไม่ผ่านก็หลบไปไกลอยากจะได้สิ่งใดไม่เคยอยากไม่ต้องลำบากยากเย็นเช่นไหนในแม้จะเป็นเจ้าชั่วคู่ดวงใจอยู่ที่ไหนจะไปรับกลับมาครองวันหนึ่งได้มาพบแม่กัลยาแม่ชมงานช่างถึงกลากว่าผู้ไหนเหมือนถูกซ่อนปักปกสักหัวใจเจ้าเป็นใครหวังจะได้มาชื่นชม
ไม่เคยเลยที่จะชนะใจของเธอทำอย่างไรก็แพ้เขาในใจเธอเพราะตัวฉันมันไม่ใช่คนที่อยากเจอเธอมีเขาอยู่เสมอถึงแม้เขาจะไม่สนใจ ตัวเรามีนามว่าทศกัณฐ์เป็นราชาแต่ยักษ์นับหมื่นพัน มีอำนาจเวทมนต์นับอนันต์แต่มีแค่เพียงฝันเดียวที่อยากครองเธอคนเดียวที่หมายปองมองอยู่ตรงนี้จะกี่วันกี่ปีพี่ก็รอไว้ หวังแค่เพียงน้องมามอบดวงใจ จะให้พี่ทำเช่นไรก็บอกมาไม่เคยเลยที่จะชนะใจของเธอทำอย่างไรก็แพ้เขาในใจเธอเพราะตัวฉันมันไม่ใช่คนที่อยากเจอเธอมีเขาอยู่เสมอถึงแม้เขาจะไม่สนใจ
เขาไม่ต้องทำอะไรเธอก็พร้อมจะมอบใจส่วนฉันจะทำเท่าไรแต่เธอก็พร้อมจะหนีไป ลบเป็นรอยครั้งไม่เคยแพ้สู้กับเขาครั้งนี้ฉันคงแย่ซอพิเศษที่เขาใช้เพื่อความรักของเจ้าเป็นแน่แท้ โดนยิงปักว่าพี่คงแพ้เพราะความรักของแม่มีแต่เขาได้ครอบครอง
ไม่เคยเลยที่จะชนะใจของเธอทำอย่างไรก็แพ้เขาในใจเธอเพราะตัวฉันมันไม่ใช่คนที่อยากเจอเธอมีเขาอยู่เสมอถึงแม้เขาจะไม่สนใจ ตัวเรามีนามว่าทศกัณฐ์เป็นราชาแต่ยักษ์นับหมื่นพัน มีอำนาจเวทมนต์นับอนันต์แต่มีแค่เพียงฝันเดียวที่อยากครองเธอคนเดียวที่หมายปองมองอยู่ตรงนี้จะกี่วันกี่ปีพี่ก็รอไว้ หวังแค่เพียงน้องนามอบดวงใจ จะให้พี่ทำเช่นไรก็บอกมา
เขาไม่ต้องทำอะไรเธอก็พร้อมจะมอบใจส่วนฉันจะทำเท่าไรแต่เธอก็พร้อมจะหนีไป ลบเป็นรอยครั้งไม่เคยแพ้สู้กับเขาครั้งนี้ฉันคงแย่ซอพิเศษที่เขาใช้เพราะความรักของเจ้าเป็นแน่แท้ โดนยิงปักว่าพี่คงแพ้เพราะความรักของแม่มีแต่เขาได้ครอบครอง
ไม่เคยเลยที่จะชนะใจของเธอทำอย่างไรก็แพ้เขาในใจเธอเพราะตัวฉันมันไม่ใช่คนที่อยากเจอเธอมีเขาอยู่เสมอถึงแม้เขาจะไม่สนใจ กับตำนานพระยักษ์สักกัน ที่ได้ตายเพราะความรักดับชีวัน จะกี่เดือนกี่ปีที่ผ่านวันในเรื่องนั้นเป็นอุทาหรณ์สอนใจเออ